อ่ะกลับมาอยู่กับเสรีดราม่านะวันนี้ต้องขอบคุณนะในออนไลน์ของเราคนดูเราเยอะนะอาจารย์เพราะว่าคุณผู้ชมชมแชทแล้วก็แชร์ให้เราตอนแรกต้นรายการคิดว่าจะเหงา ตอนนี้ก็คนร้อยร้อยกว่าร้อยกว่าไปเรื่อย
ก๊อฟพี่บอกก๊อฟเลยก๊อฟอยากได้คนเยอะไหม
ๆครับ
เอาข่าวการเมืองมาครึ่งหนึ่ง
<laughs> อ่ะถ้า
จริงๆ
ถ้าเอาข่าวการเมืองมาขึ้นหนึ่งข่าวนี้ก่อนไปส้มหยุดเรามาว่าคุณอนุชินต้องหยุดคืออย่างนี้มันเป็นภาพของคุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขร่วมกินข้าวกับชาวคณะนับสิบนี่ร่วมอันนี้เลยอาจารย์ โดยไม่มีการรักษาระยะห่างจนเกิดเสียงวิจารณ์ว่ารณรงค์ให้พวกชั้นกาดอย่าตกให้รักษาระยะห่างเข้มงวดในการเข้าร้านอาหารนั่งแยกแต่ทำซะเองเอายังไงอาจารย์เห็นแค่ภาพนี้ก่อน
ก็พูดไม่ออกสิ ก็ท่านไม่ยอมพูดไม่ใช่เหรอ
ท่านก็ไม่ได้พูดอะไร
ก็มันพูดไม่ออกอ่ะ
เอาแล้วเราพูดอะไรออกอ่ะ
ขอโทษ
อ๋อ แต่แหมบางคนเขาก็มีหน้ากากอนามัยนะแต่ไว้ที่คางนะอาจารย์
ไม้อย่างนี้ไม่เรียกว่าใส่
<laughs> หนูก็พยายามหาทางออกให้เขา
เคยเห็นรูปนั้นไหม ที่เขาทำคนที่ใส่แล้วอย่างเงี้ยเขาบอกเหมือนใส่กางเกงในแล้วจูออกมา
ก็คือไม่มันก็คือไม่ได้ใส่นั่นแหละ
มันก็มันไม่ได้ใส่
คืออย่างนี้ก็ว่าจริงๆภาพเนี้ยคุณผู้ชมเราเห็นอยู่เรื่อยๆในร้านอาหารในตอนนี้ทั่วไปเลยอะเพียงแต่ความนะความความที่เป็นดราม่าเพราะเป็นคุณอนุทินนั่นแหละ
ก็เวลาพี่จัดรายการเนี่ยบางวันเนี่ยแขกมาสองคน
ครับ
พี่จะบอกคนจัดเลยให้นั่งห่างกันนะ เพราะมันออกที่อากาศแล้วมันต้องเป็นตัวอย่าง
ใช่
คือเราไม่อยากให้คนบอกไหนอะรณรงค์ social distance แล้วคนทำรายการนั่งซะประชิดกันอย่างนั้นไม่ได้ หนึ่งเมตรเป็นอย่างต่ำให้มั่นใจว่าน้ำลายกระเด็นไม่ถึงกันนั่นแหละ
อาจารย์กำลังจะบอกแค่ว่า ยิ่งเราเป็นคนที่เป็นตัวอย่างของสังคม่
ใช
เรายิ่งต้องระมัดระวัง
เพราะฉะนั้นในกระเป๋าพี่เนี่ยนะ บางวันนะเสื้อซักเสร็จแล้วมาดูเอ้าตาย กระดาษทอฟฟี่ยังอยู่ในนี้เลยเพราะพี่ไม่กล้าทิ้ง แล้วพี่แกะทอฟฟี่แกะหมากฝรั่งกินใช่ไหมคะใส่ในกระเป๋า คือถ้าเกิดว่าคนใช้เขาล้วงมันก็เลยออกถ้าเขาไม่ล้วงเขาซักไปปรากฏรีดเสร็จเรียบร้อยเอ้า
เอายังมีอยู่เลย
ยังอยู่เลย
คืออย่างนี้
เพราะเราไม่ทิ้งไง
ถ้า ภาพแบบนี้ถ้าร้านอาหารในห้างตอนนี้คุณผู้ชมเขาจะมี
ห้างโดนปิดนะ
กากบาทใช่เว้นเลยร้านเนี้ยเนี่ยก็ถึงไปต่อคือ
ร้านเนี้ยถ้าเกิดเอาจริงเนี่ยโดนปิดนะเนี่ย
ต้องโดนปิดสิเพราะว่าจริงแต่เราก็ไม่รู้ไงร้านก็จะบอกหนูก็เว้นระยะแล้วแต่พวกพี่กินย่างด้วยอันนี้เราคิดเองเออเองแต่จะจบเรื่องนี้อย่างนี้ว่ายิ่งคุณ
ที่เดี๋ยวที่ก๊อฟพูดเมื่อกี้เดี๋ยวพี่จะลืม
ครับเชิญครับ
พี่ตั้งข้อสังเกตแล้ว
ครับ
ร้านซึ่งเป็นผู้ประกอบการปฏิบัติตามมาตรการดีกว่าลูกค้าเอางี้แล้วกัน
อ่า ใช่ จริง
เพราะร้านเขากลัวเขาถูกปิด
ถูก
แต่ไอ้คนไปกินน่ะไม่ได้แยแสเลยว่าร้านเขาจะถูกปิด ใช่ไหม
จริงเพราะต
เมเจอร์ซีนีเพล็กถูกปิดสามวันเพราะอะไรก็เพราะอีพวกแฟนคลับไปนั่งติดกันไง เพราะฉะนั้นพี่บอกได้เลยพี่สงสารร้านเขานะ ที่ไปเจอผู้บริโภคที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรการแล้วโทษมันไปลงที่ไหน
ผู้ประกอบการ
เออนี่ไง
ดังนั้นยิ่งเราเป็นตัวอย่างเป็นบุคคลที่เป็นศูนย์กลางของการมองมาของคน คุณต้องยิ่งระมัดระวังเนาะเฮ้อพูดมากไม่ได้เดี๋ยวเขามาดูดคลิปฉันปลิว
เจ็บคอเจ็บคอเจ็บคอ
<laughs> ไปเรื่องนี้ดีกว่า เอาจริงๆแล้วช่วงโควิดเนี่ยอาจารย์เนี่ยก็เล่าเรื่องนี้ก่อนคนจะงงว่าสิสิตาง ส้มหยุดเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงจริงๆคนนี้เขาพูดประโยคนี้มานานแล้ว แต่ช่วงโควิดเนี่ยคนเขาอยู่บ้านกัน
อืม
ส่วนใหญ่คนก็เล่น TikTok และ TikTok ที่เล่นมันที่สุดมันคือประโยคนี้ส้มมันหยุด หยุดโดยไม่มีอะไรมากั้น งูมันรัดก็เป็นวลีดังที่คนเล่นกันทั้งเมืองเลยคุณสีตางเนี่ยเธอก็เลยกลับมาปรากฏว่ากลับมาดังมากโอ้โหออกคิวงานวันละ สามสี่ งานนะวันก่อนฉันไปไลฟ์สดที่ Shopee ก็เจอนางงานแน่นมากงานแน่นขนาดว่าณวัดแห่งหนึ่ง ถึงขนาดเอาภาพของเธอไปเป็นส่วนหนึ่งของจิตรกรรมฝาผนังอะเอาภาพขึ้นมาก็ว่าหลายคนเห็นแล้วแหละเนี่ยก็เป็นภาพเอาจริงคุณผู้ชมก็มาอย่างนี้ก่อนนี่นางไปเองเลยนางไปที่นั่นร้องไห้ร้องห่ม มันเป็นภาพเล็กๆจริงๆนะถ้าเป็นภาพกว้างเนี่ยเราไปซูมมันเล็กมากคุณผู้ชมโบสถ์ใหญ่ๆเลยแล้วมันจะเป็นมุมเล็กๆมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะอันที่หนึ่งแต่อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้แหละ มันไม่ไม่มีถูกไม่ผิด มันมีแค่เหมาะกับไม่เหมาะอาจารย์ให้ทัศนคติเรื่องนี้หน่อย
ก๊อฟมาบังคับให้พี่นะ
<laughs> ทีมงานค่ะ
ตั้งแต่มีอันนี้เกิดขึ้นพี่ไม่เคยพูดถึงคนคนนี้เลยเพราะว่าพี่มีความสับสน
ยังไงครับอาจารย์ครับ
ก็คือความรู้สึกของพี่กับสิ่งที่ประชาชนกำลังชื่นชมมันไม่มันไม่ใช่เรื่องเดียวกัน
อ่ะมัน
พี่จึงไม่อยากพูดถึง
อาจารย์พูดเสมอแล้วก็จำได้เลยว่าคำว่าเน็ตไอดอลอ่ะอาจารย์จะถามพวกเราเสมอว่าเขาทำคุณงามความดีอะไรคนที่ทำงานคุณงามความดีต่างหากถึงจะเป็นเน็ตไอดอลได้การที่มีคนกดไลค์กดแชร์เยอะๆมันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีก็ได้
เพราะฉะนั้นพี่จึงไม่ชอบพูดถึงคนที่แฟนคลับเยอะ โดยที่ สิ่งที่เขาทำ มันสวนความรู้สึกพี่
อ่ะงั้นเราข้ามเรื่องนี้ไป
พี่ไม่พูดถึงเลยนะ
คือ อ่ะคืออย่างนี้
พี่ไม่เคยพูดถึงเขาเลย
ก๊อฟเคยเห็นภาพจิตรกรรมฝาผนังในวัดต่างๆเนี่ยแล้วมันก็มีคนพูดบอกว่าจริงๆถ้าเราไม่ได้ไปเปลี่ยนภาพพระพุทธจงพระพุทธเจ้าอะไรแต่เป็นภาพประกอบเช่นก็เคยเห็นวัดหนึ่งที่เหมือนแบบมีสิงสาราสัตว์มาไหว้เพื่อรอพระพุทธองค์ลงมาคนก็ยอมรับและบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาบันทึกเหตุการณ์ตอนนั้นถ้าอย่างเงี้ย ถือว่าอย่างเงี้ยเหมาะสมไหมทำได้ก็มันเป็นถึงเวลาช่วงนี้คนเขาฮิตเรื่องนี้กันอาจารย์
คือ ไอ้คำว่าเหมาะสมมันไม่ใช่ผิดถูก
อ่า
นะคะ แต่เราก็ถูกสอนเรื่องกาละและเทศะไม่ใช่เหรอ
ไปอีก
อืม
มีเรื่องกาลและเทศะมาประกอบอีก
คือมันอยู่ตรงไหนล่ะ
ครับ
ถ้าอยู่บางที่มันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าอยู่บางที่มันก็เป็นไรแค่นั้นเอง แต่เรื่องคำว่าเป็นไรหรือไม่เป็นไรมันก็สองคนยนตามช่องมองต่างกัน
อ่า
พี่ถึงไม่ชอบพูดถึง
อาจารย์ก็เลยไปพูดเรื่องนี้ในวัด
เชื่อไหมวันนี้เป็นวันแรกนะที่พี่พูดถึงคนคนนี้
อ่ะงั้นก็ไม่ไม่อยากบังคับใจอาจารย์มากในวัดเดียวกันเนี่ยพอหมดเรื่องนี้ไปอาจารย์ก็มีอีกรูปหนึ่งเป็นรูปมารผจญซึ่งเขาลบไปแล้วแหละแต่เห็นว่าเป็นเรื่องเดียวกันก็เอาเอารูปของผู้หลักผู้ใหญ่
เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
เชิญครับ
มีคนที่เขาชอบในการที่จะฟัง TikTok ที่คนชอบซิงค์ประโยคของเขานะแล้วเขาก็สนุกสนานกับสิ่งเหล่านี้แต่พอมีเรื่องนี้ปั๊บนะเขาบอกกับพี่เลยต่อไปนี้จะไม่พูดถึงคนคนนี้
ครับ
เขาลองคิดดูว่าเขาคิดยังไง
อ่ะก็เข้าใจเลย อ่ะไปต่อเนี่ยแหละ
คือก่อนหน้านี้อุ้ยชอบประโยคนั้นจังเลยอุ้ยชอบประโยคนี้จังเลยชอบที่คนเอามาเล่นชอบเรื่องหวีผมอะไรต่างๆเขาก็จะมาพูดให้พี่ฟังนะคะ แต่พอเรื่องนี้พอที่เขาไปวัดแล้วก็บอกอย่ามาลบของฉันนะอะไรต่างๆนานาเขาบอกเขาจะไม่ขอพูดถึงคนคนนี้อีกเลย แต่พี่โชคดีไม่เคยพูดถึงเลยทั้งบวกและลบ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นแสดงความกลางๆไปต่อแหละที่วัดเดียวกันมันมีเรื่องของเอาผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการการเมืองอาจารย์
อันนั้นยิ่งแล้วใหญ่เลยอันนั้นพี่แสดงได้
ใช่
<laughs> อันนั้นพี่แสดงความเห็นได้ว่าไม่ควร
ไป วัดเดียวกันแล้วก็จะมีอีกคืออย่างนี้เวลาเราวาดฝาผนัง เพ้นผนังโบสถ์อ่ะมันจะมีศิลปินหลายคนศิลปินอีกคนนึงแล้วคนละคนกับรูปส้มหยุดนะครับก็เป็นอีกน้องอีกคนนึงก็วาดช่วงที่มารผจญแล้วก็มีแม่ธรณีบีบนวยผมบีบเอาน้ำเพื่อไล่พวกมารปรากฏหน้าก็เอางี้
มีนายกกับประยุทธ์เป็นมารด้วย
ใช่
<laughs> ไอ้มีนายกกับประวิตรเป็นมารด้วยมันไม่ดีอะอย่างเงี้ย
ใช่
คือมันเหมือนเอาทัศนะส่วนตัวไปไว้ในวัดอะ
คืออย่างนี้ถ้าทุกคนบอกว่าการเพ้นโบสถ์ก็เป็นส่วนหนึ่งของการจารึกเรื่องราวบางอย่างในปัจจุบันไปด้วยแค่ไหนถึงจะเหมาะสมและถูกกาลเทศะอาจารย์
ก็มันไม่ควรที่จะเอาความรู้สึกส่วนตัว
อ่า
ที่แสดงความชิงความชังความชอบใครคนใดคนหนึ่ง
อาจารย์จะบอกแค่ว่าชอบก็ไม่ได้ชิงชังก็ไม่ได้โดยเฉพาะเป็นชิงชังและชอบแบบความรู้สึก
ทางการเมืองไม่ได้
ส่วนตัว เนาะ
แล้วไปอยู่กับพระพุทธเจ้าได้ไง ถูกไหม
อาจารย์แต่วัดเนี่ยเขาดังขึ้นเลยนะคนก็ไปถ่ายลงถ่ายรูป
อันนั้นแหละทำให้พี่เองยิ่งสงสัยทัศนะของเจ้าอาวาส ว่าทำไมท่านถึงยินยอม
อ่าก็อยากเอาไม่พูดดีกว่าเมื่อกี้เกือบพูดอะไรบางอย่างไปไม่พูดดีกว่าอ่ะไปเถอะค่ะเอาอย่างนี้
พี่บอกแล้วเรื่องนี้ไม่พูดดีที่สุดแฟนคลับเขาเยอะ
เนาะ คุณผู้ชม
ไม่ได้ว่าอะไรเขานะจบ
คุณผู้ชมเอางี้เราเป็นพุทธศาสนิกชน เราก็เลือกวัดอย่างที่เราเคยคุยกันอ่ะเราเลือก
ใครอยากทำอะไรก็ทำ
เราเลือกวัดได้เราเลือกพระที่เราจะใส่บาตรได้นะอาจารย์เนาะดังนั้นใครอยากทำอะไรก็ทำ
ใครอยากทำอะไรก็ทำตามใจเอาตามที่ชอบแล้วกัน
ตามนี้อ่ะ ดังนั้นดังนั้นไม่ไม่ต้องมีข้อความเรื่องนี้นะคะเรามีข้อความเรื่องอื่นๆใช่ไง
อ๋อถ้ามีข้อความเรื่องนี้มาพี่ไม่ตอบนะบอกก่อนนะ
มีข้อความเรื่องอื่นๆที่วันนี้เพราะตอนช่วงนี้ต้องเป็นช่วงตอบข้อความจากผู้ชมทางบ้านละมีข้อความเรื่องอื่นๆมาไหมไหนว่าซิเอาส่งเข้ามาอาจารย์ครับร้านอาจารย์ที่อเมริกาของอาจารย์มีไงบ้างคืออย่างนี้คุณผู้ชมที่ถามนี้
ยังไม่ถึงค่ะ
คือตอนนี้ที่ที่อเมริกามันมีการประท้วงการประท้วงมันเกิดต่อจากประท้วงเป็นปล้นสะดม
ยังไม่ถึงตำรวจมาบอกเราว่าไม่ได้สั่งให้ปิดแต่แนะนำให้ปิด
ของอาจารย์อยู่เมืองอะไรครับ
อยู่เมืองสโกกี้กับไฮแลนด์พาร์คสองร้าน
อ๋อมันก็มันก็ออกมันก็ออกไปนอกเมืองนิดนึงอ่ามันก็เลยคือที่นู่นเนี่ยตอนนี้เขาประท้วงกันเสร็จปุ๊บวัยรุ่นก็กลายเป็นปล้นสะดม
ยังไม่ถึงค่ะ เราอยู่ข้างบน ค่ะ
แล้วร้านไทยเนี่ยที่นิวยอร์กเนี่ยตรงเอ่อ Hell's Kitchen ร้านไทยเยอะก็โดนกันเยอะ
ถ้าเขาอยู่ตรงกลางเมืองเขาจะโดนของพี่บังเอิญอยู่
ใช่
suburb
ก็เลยแบบออกไปนอกเมืองอ่ะยังอยู่ยังอยู่ดีนะแต่ช่วงนี้ก็ตามคำแนะนำของตำรวจว่า
อ่าเขาแนะนำว่าเขาบอกบอกไม่ได้สั่งให้ปิดนะแต่แนะนำให้ปิดเพื่อความปลอดภัย
ปิดก่อน อ่าปิดไปก่อนนะครับ อาจารย์พูดเรื่องไงเรื่องประท้วงที่ ยู เอส เอ หน่อยค่ะ
คือเรื่องการประท้วงที่ ยู เอส เอ เนี่ยนะคะข้อที่หนึ่งไม่มีแกนนำไม่มีวัตถุประสงค์ทางด้านการเมืองแต่เพียงอย่างเดียวแต่มีเรื่องความอัดอั้นตันใจอยู่ด้วย
อ่า อ่า
ในขณะที่ของเราเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของมีแกนนำ
ครับ
และมีวัตถุประสงค์ทางการเมืองเพราะฉะนั้นถ้าพูดกับแกนนำแล้วเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการการประท้วงหยุดได้
อ่า
แต่สำหรับคนที่อัดอั้นตันใจและไม่มีแกนนำไม่มีใครสั่งเขาได้ว่าให้หยุดหรือให้เดินเพราะฉะนั้นการจะหยุดยากมากครับ
มันจะลุกลามไปเรื่อยๆเนาะแต่หลายครั้งเวลาก็ดูข่าวนี้เนี่ยเวลาเห็นเจ้าหน้าที่รัฐลงไปคุกเข่าเดียวกันเนี่ยความรุนแรงมันซอฟลงทันทีเลยนะ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือสหรัฐทุกครั้งที่มี riot มีการจลาจลแบบนี้
ครับ
มันจะมี looter looter คือผู้ผสมโรงขโมยของเข้ามา
อ่าเนี่ย
ของเราเนี่ยนะคะถ้าแกนนำไม่สั่งให้ขโมยเขาก็ไม่ขโมย นะคะถ้าแกนนำไม่สั่งให้เผาเขาก็ไม่เผาเขาจะปฏิบัติตามแกนนำไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพันธมิตร
ใช่
ถ้าหากว่าคุณสนธิ มหาจำลองไม่ได้สั่งเขาจะไม่ทำ นะครับหรือนปชก็เหมือนกันถ้าเกิดว่า คุณเต้นคุณตู่ไม่สั่งเขาก็จะไม่ทำกปปสก็เหมือนกันถ้าเกิดว่ากำนันสุเทพไม่สั่งเขาจะไม่ทำเพราะฉะนั้นการจะยุติง่ายกว่าเยอะแต่คนที่อยู่ในอเมริกามีทั้งคนที่ประท้วงจริง
เข้ามา อ่า
ประท้วงจริงแบบรุนแรงประท้วงจริงแบบไม่รุนแรงแล้วก็คนที่เป็น looter คือคนที่ผสมโรงเข้ามาขโมยของ ทำให้การยุติยากมากเพราะไม่มีแกนนำคนที่มานั้นไม่ฟังใครฟังตัวเอง
ก็น่ากลัวนะครับเขาบอกกฎหมายไทยมีลดหย่อนมีรอลงอาญาค่ะคนเลยไม่กลัวสงสัยเหยื่อไม่ว่าจะคดีใดก็ตามสงสารเหยื่อ เขาบอกว่ากฎหมายไทยมันมีลดหย่อนอาจารย์มีลงอาญามันไม่
ก็มันมีอยู่ในกฎหมายไงคือว่าถ้าเกิดว่าโทษไม่รุนแรงไม่เกินสองปีคนคนนั้นไม่เคยทำผิดคิดชั่วมีคุณงามความดีมาก่อนก็ให้รอลงอาญาก็เหมือนที่เพิ่งตัดสินไปเนี่ยนะคะพระรูปหนึ่งเนี่ยโดนเรื่องคดีเงินทอนวัดน่ะแต่เนื่องจากท่านเคยทำดีกับสังคมโทษ
อ่า
ติดคุกของท่านเลยรอลงอาญา
มันมีเรื่องเมตตาธรรมอยู่อาจารย์ช่วงสุดท้ายของรายการและอาจารย์ฝากข้อคิดกับผู้ชมในวันนี้ดีกว่าเชิญครับ
ก็เวลาที่เราเจออะไรแรงๆ ที่มันไม่เข้าท่าเข้าทางจงยึดหลักว่ากระแทกมาอย่าให้กระทบ ถือซะว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงแค่ลมร้อนที่แผ่วผ่านสักพักหนึ่งมันก็หายร้อนค่ะ
เวลาหมดแล้วนะครับก็ย้ำเรื่องนี้เสมอว่าเรายังต้องเฝ้าระวังและการ์ดไม่ตกกับโควิดเนาะเราจะอยู่กันอย่างมีความสุขวันนี้เวลาหมดแล้วครับอาจารย์เสรีก๊อฟและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ